สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนรับหมวกไข่ทะเลภูเขาไฟนะครับในอีเวนต์ The Hatch นั่นเองของฟรีชิ้นนี้สามารถรับได้เพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิด หนึ่ง วันเรารับไม่ได้เราจะต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อมารับของฟรีชิ้นนี้ใหม่อีกรอบนั่นเองสำหรับวิธีการทำให้เรากดปุ่มสีเหลืองด้านซ้ายนะครับที่เป็นปุ่ม quest จากนั้นเราจะต้องทำ something is coming one ให้เสร็จนะครับสำหรับวิธีการทำ quest เราจะต้องเก็บไข่ทั้งหมด สี่ โซนนะครับที่ผมได้สอนไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนๆก็สามารถกลับไปดูคลิปวิธีการทำได้นะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มสีเขียวด้านซ้ายและให้เรานะครับกดคลิกมาที่รูปปุ่ม checkpoint ด้านซ้ายนะครับและให้เรากดปุ่ม confirm สีเขียวเพื่อวาร์ปไปอีกที่หนึ่งเมื่อเราวาร์ปมาแล้วจะขึ้นแอนิเมชันให้เราแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อแอนิเมชันจบเสร็จแล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจพร้อมซูมมาที่เกาะแรกนะครับที่เราเพิ่งวาร์ปมานะ จากนั้นตัวไข่นะครับก็จะเด้งลงน้ำแบบนี้นะครับโอ้ไปไวมากโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับว่ายน้ำไปเอาไข่ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับนี่อ้าวเฮ้ยอ่านี่นะครับมันบินไปอีกแล้ว ต่อมาให้เรากดปุ่มสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ และให้เรากดคลิกมาที่รูป checkpoint เหมือนเดิมครับ โอเค เมื่อเราวาร์ปมาตรงนี้เสร็จแล้วให้เราเข้ามาในป่านะครับนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เข้ามันก็จะมีแอนิเมชันประตูมิติด้วยนะครับ ให้ทุกคนเดินตรงมาและเลี้ยวมาทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเจอกับไข่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่มาให้จับซะดีๆเอาเอาบินอีกแล้ว ไปไหนวะนั่นนะเฮ้ย จากนั้นให้เรากดวาร์ปมาที่ checkpoint หรือว่าจุดเกิดของเราเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามาที่จุดเกิดตรงนี้เสร็จแล้วให้เรามาที่ภูเขาไฟและเลี้ยวมาทางด้านขวานะครับ และให้เดินตรงมาเราจะเจอกับไข่นะครับ ให้เราเดินไปหาไข่นะครับ จากนั้นตัวไข่นะครับ จะให้เรากดคลิกที่รูปนิ้วนะครับ ก็ให้เรากดคลิกเพื่อทำการเปิดไข่ได้เลยเมื่อเรากดคลิกรัวๆเสร็จแล้วตัวไข่ก็จะระเบิดแล้วเราก็จะได้ตัวของฟรีมาแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการรับหมวกไข่ทะเลภูเขาไฟก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปละครับ bye